วิดีโอนี้ จะมาดูว่า ลิ้นเร่ง ของรถรุ่นนี้ มันมีเซ็นเซอร์อะไรบ้าง และอาการ ที่ผมต้องถอดออกมาทำความสะอาด มันคืออะไร นะครับ เป็น Honda City Type Z ปีอะไร ก็ไม่รู้นะครับ นี่ ผมได้ทำการ ถอดลิ้นเร่งออกมาทำความสะอาดแล้ว เหตุผลที่ผมต้องถอดมาทำความสะอาด เพราะว่า รอบเดินเบา มันจะสวิงขึ้นขึ้นลงลงครับ รอบจะไม่นิ่ง ประมาณว่ารอบปกติอยู่ 900 แล้วมันจะสวิงขึ้นไป 1,500 แล้วก็ลงมา 900 1,500 900 ตลอด นะครับ ในความเข้าใจของผมเหตุผลที่มันสวิง คือ idle control นะ มันค้าง อันนี้คือ idle valve control มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือ IACV นั่นแหละ ในภาษาย่อที่เรียกของมอเตอร์ไซค์ มันจะเป็น นี่ครับ มันจะหมุน คอย นี่ครับคอย <coughs> ควบคุมปริมาณอากาศเข้านะครับเนี่ย ไม่ใช่น้ำมันนะครับ คอยควบคุมปริมาณอากาศเข้า โอเคครับ พอดีมีสายเข้าลืมเลย อะไรบ้างไม่รู้ ในความเข้าใจของผมนะครับเหตุผลที่ ตัวนี้ค้างแล้ว รอบมันสวิงขึ้นลงลง ผมเข้าใจว่านะครับ ในรอบเครื่องยนต์ตกเนี่ย เครื่อง กล่อง ECU เนี่ยเขาจะฉีดน้ำมันเพิ่มเข้าไปให้เครื่องยนต์เร่ง พอเร่งปุ๊บเขาก็จะฉีดน้อยลงเหมือนเดิม เครื่องยนต์ รอบตกมาเขาจะฉีดเพิ่มเข้าไป รอบ สลับกันแบบนี้ครับ มันเลยทำให้เครื่องยนต์ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงรอบเครื่องยนต์ขึ้นขึ้นลงลง ครับ อันนี้ผมได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ทั้งลิ้นเร่งกับIACV ด้วยอะไร ด้วยน้ำยา โวก ของ API ครับ นี่ ICV ของ Honda ตัวนี้เขาใช้เป็น สนามแม่เหล็กนะครับเนี่ย ไม่ได้ใช้เป็นมอเตอร์นะครับ นี่มันเป็นสนามแม่เหล็ก ในลิ้นเร่งนี้ มีอะไรบ้าง ก็มี ICV แล้วหนึ่ง มี TP คือนี่ครับเร่งนะ เซ็นเซอร์ลิ้นเร่ง TP ผมขอเรียกย่อๆเอาแล้วกัน ชื่อเต็ม จำไม่ได้ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ Map Sensor นะครับ ตรวจจับแรงดูด <coughs> ใน ท่อรั่วไม่ดี มีอะไรอีก แล้วก็จะมี นี่ ตรวจจับอุณหภูมิอากาศเข้าจะติดอยู่ที่หม้อกรอง ชื่อ IAT นะ ครับผม เอาย่อๆ ชื่อเต็มจำไม่ได้ ครับ Honda ตัวนี้ไม่มี map นะครับ เอ้ยไม่ใช่มี map ไม่ใช่ไม่มี map Honda ตัวนี้ไม่มี Air 4 ที่คอยวัดปริมาณอากาศเข้านะครับ เขาจะใช้นี่ map นี่แหละครับ map อยู่ไหนวะ อยู่ฝั่งนี้ <laughs> ก็ใช้ map นะครับ ตรวจจับแรงดูดในท่อรั่วไม่ดี ครับ ในการจ่ายปริมาณเชื้อเพลิง นะHonda ตัวนี้มี short term long term นะครับ คอยชดเชย ปรับเพิ่มปรับลดปริมาณน้ำมัน นะครับ Short term long term ของรถยนต์ จะไม่เหมือนของมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับ <coughs> คือ เขาจะทำงานรถยนต์นี่จะทำงานร่วมกัน Short term จะมี range ชดเชยระยะสั้นๆ ถ้ามันเกิน range ของเขาเขาจะโยนไปให้ long term นะครับ หรือ LTF นั่นแหละ ถ้า แล้วเขาก็แล้ว ATF ก็จะกลับมา เอ้พูดยังไงไม่ถูก เอาแบบนี้แล้วกันครับ คือ long term ของ มอเตอร์ไซค์เขาจะฝังค่าไว้เลย นะครับ เขาจะไม่ ไม่หายไปเหมือนของรถยนต์ เอางี้แล้วกัน <coughs> ของรถยนต์คือถ้าปิดสวิตช์เขาก็เริ่มใหม่นะครับ short term long term ของเขาเนาะแต่ของมอเตอร์ไซค์เนี่ย short term มาเริ่มใหม่ แต่ long term เขาจะฝังค่าไว้เลยว่า เครื่องยนต์เคยรับปริมาณน้ำมันเท่านี้ ก็เอาไปเท่านี้ตลอดเลย นอกจากเราไป reset นะครับ ถึงจะได้เป็นค่าเดิมของโรงงานเขา แต่รถยนต์เขาจะหายไปเลย และเริ่มใหม่ครับรถยนต์เขาจะชดเชยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่า range จะ0ถึง25มั้งบวกลบนะครับ ทั้งบวกทั้งลบเลย range เขาจะอยู่ประมาณนี้นะที่ผมหาข้อมูลมานะครับ และผมเข้าใจดูและผมทำความเข้าใจSCF เนี่ยจะทำงานอยู่ใน range แคบๆเองประมาณ 1-2 นะครับ ถ้าเกินนั้นเขาจะโยนมาให้ LCF แล้วเขาก็จะกลับมาทำงาน 1-2 เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปยาวแล้วก็ลิ้นเร่งเนี่ยครับนี่รถหัวฉีดเราไม่ควรไปตั้งนะครับ ถ้ารถเดินเบาไม่ได้ต้องไปหาปัญหาที่แท้จริง ไม่ใช่มาตั้งใบลิ้นเร่งให้มันเปิดอากาศเข้า การทำอย่างนี้คือจะได้องศาไฟและองศาและการจ่ายน้ำมันที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะเอาอากาศเข้าเขามีนี่ครับนี่สกรูตั้งอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ